สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เรียมก็จะมากินยำสตรอเบอรี่กุ้งเด้งนะคะ กุ้งก็ลวกแบบฉุบโฉบเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ นี่สตรอเบอรี่ก็หวานฉ่ำมากเลยจ้ะเรียมลองกินแบบสดๆละ มาจ้ะมาแซ่บๆกับเรียมกันเลยจ้า เดี๋ยวนึกว่าเดี๋ยวเรียมลองเป็นลูกๆสิ หวานมาก กุ้งก่อนเลยละ แซ่บจ้า หวานมากนะกุ้งอ่ะลวกเด้งๆอ่ะ ลวกยังไงนะลวกเด้งๆ ม่วงสตรอเบอรี่หวานมากเลยนะ อร่อยมากอ่ะ น้ำยำยำ <coughs> น้ำยำยำนัวมากเลย อร่อย เริ่มทำแล้วนะยำสตรอเบอรี่กุ้งเด้ง มีน้องขอมาก่อน แซ่บจ้า อร่อย ไม่สนโลกกินอย่างเดียว ไม่สนโลกโควิดกินอย่างเดียว เข้ากันดีนะแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรอย่างงี้ สตรอเบอรี่เอออะไรเออเงี้ย เข้ากัน เหมือนเดิมอากาศแบบอืม อากาศร้อนมากแต่ว่าบ้านบางคนอาจจะฝนตกกันเนาะแต่เพชรโลกยังไม่มา อืม อือหือ แซ่บจ้า นี่แม่โกหกนะ ไม่ได้โฆษณาเกินเชื่อนะ อร่อยจริง สตรอเบอรี่หวานฉ่ำอ่ะ คือแบบมีสเต็ป มันจะสำลัก เหงื่อ เวลาร้อนแล้วชอบคัน <laughs> อืม มาเจอกับแบบว่าน้ำยำสตรอเบอรี่มันนะหวาน มันเลยแบบละมุน อื้อหือ หิวมากไปวันนี้ ร้อนมาก สุดยอดเลยของความร้อน แต่ว่าร้อนก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า ไวรัสมันกลัวความร้อนเนาะ อื้อหือ แซ่บจ้า ไม่เคยกินนะ แบบว่า พอไปดู ช่องแบบพี่พวกรุ่นพี่ๆเขาทำกันนะเนาะ แล้วว่าเอ้ยน่ากินดีเรียมลองมาทำกินบ้างแล้วอีกอย่าง น้องๆขอมาใช่ปะ พี่ยำสตรอเบอรี่ให้เรียมเอ้ยให้ ให้ดูหน่อย ก็เลยเดี๋ยวลองทำอย่างนั้นเจอสตรอเบอรี่พอดีเลย เหมือนฝันเลยอะอร่อย โอ้ย ร้อนก็ร้อน อร่อยก็อร่อย เปรียงตับอะบอกเลยวันเนี้ย มาเป็นถาดอะ เออ เร็มมากเลยโดนด่าอะ <laughs> เมนูนี้ ให้สิบเลยอร่อย ไม่เคยกินอะ เมนูอะไรก็แนะแนะนำนำ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เนาะ ยังไม่ได้แบบว่า ทำ บางทีอะ เรมก็คิดไม่ค่อยออกแบบ กินกุ้งอย่างเงี้ย กินกุ้งอีกแล้วอย่างเงี้ย ของมันหายากตอนเนี้ย ทุกคนตรงเข้าใจนะคะ อืม เล็บก็ หมดเลยไม่ต้องบอกว่าเล็บอิ่มเนาะก็คือมันเกลี้ยงแล้วอะเล็บไม่อยากจะกินต่อโอเคค่ะใครชอบคลิปนี้ของเล็มกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เล็มด้วยนะคะ กราบแล้วค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า